ก่อนจะเข้าปีสองสามแล้วช่วงที่แบบว่า
เฮ้ยถามจริงๆเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอะ
เพื่อนๆเบื่อกันเปล่ามันยาวนะ
ก็จะเข้าปีสองสามแล้วที่มันกำลังจะเริ่มที่พี่เป้เกริ่นมาก่อนนะว่าสองสองสามเนี่ยมันกำลังเริ่มแล้ว
อ๋อใช่เริ่มงง
เริ่มเริ่มเริ่มลงแต่ยังไม่ลงแบบปี๊ดนะเริ่มลงเนี่ยไอ้ช่วงนั้นนะที่มันบูมอ่ะเป็นไงพี่รู้สึกไงมั่งตอนนั้น
โหเริ่มงง อืม อุ้ยสนุกสิครับคนที่เข้าคนคนที่อยู่ในวงการมาช่วงแบบเริ่มมาพร้อมๆผมปีหนึ่งห้าอ่าจริงๆปีหนึ่งห้าปีหนึ่งหกหรือว่าพวกที่เข้ามาหลังๆหน่อยปีหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคกันหมดนะ
หรือตาอ้าปากอะหรือตาอ้าปาก อืม
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ช่วงบูมอ่ะแม่งบูมแม่งบูมเวอร์อ่ะมัน
บูมบูมทั้งแบบรู้สึกได้แบบอ่ะรายได้ที่มากขึ้นแล้วมีเหมือนมือใหม่มีคนเลี้ยงที่มันเยอะขึ้นมันก็แบบมันก็มัน
คือทุกอย่าง
มันดีไปหมดเลยนะ
มันตื่นเต้นหมดต้องบอกมันตื่นเต้นมันบูมตั้งแต่ปีสองศูนย์นะ
อ่า อืม
สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามปีนี้คือปีทองจริงๆนะปีทองจริงๆคือสนุกมากแต่ว่าอันนี้เอา
อืม สนุกสำหรับคนที่เป็นมือเก่าเหรอ
อินอิน
สนุกสนุกสำหรับคนที่เป็นมือเก่าเปล่าเอ้ยแต่สนุกมือใหม่ก็ได้มือใหม่ได้เก็บงูไง
มันสนุกกันหลายๆแบบแต่ว่ามันขาดอรรถรสเรื่องหนึ่งไปว่าเรื่องอะไรไม่อาจจะไม่มีใครเคยพูดด้วยก็ได้
อ่า อะไรพี่ เรื่องเลย
คือช่วงปีสองศูนย์สองหนึ่ง สองสองโควิดเนี่ยที่หน้าใหม่เข้ามาสนใจทั้งชอบจริงๆทั้งอยากลองเลี้ยงทั้งมองเห็นว่ามันเป็นช่องทางว่าจะมาทำเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาเยอะมากนะ
อืม
หน้าใหม่เข้ามาเยอะจริงๆเอ่อสภาพคล่องเงินหมุนเวียนในตลาดแม่งก็เยอะเพราะมีการซื้อขายกันใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะบ้านเรา
อืม
เงินออกนอกก็เยอะ
เพราะมีการพีเข้ามาเพื่อ
pre-order อะไรต่ออะไร
เพื่อจะอัพแพดแต่ละอันเพื่อสู้กันอะในแต่ละปีอยากทำอ่ะเพื่อเอาเอาทำขายอ่ะ
เออคือแต่ละคนนี่แม่ง
เหมือนการแข่งขันละ
ในเฟซอ่ะโอ้โหแม่งโชว์สนุกสนานมากไอ้นี่มีกูก็ต้องมีเฮ้ยกูยังไม่มี
ใช่ไหม ตื่นเต้นอ่ะอืมใช่
กูพี่นู่นนี่นะแต่ตอนนั้นน่ะในฟาร์มในไทยเราเองเนี่ยก็ขายกันดีมากๆ
อืม
ขายกันดีมากๆแต่จุดที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไว้มันขาดขาดอะไรไปรู้ป่ะคือช่วงที่ผมเลี้ยงในเริ่มเลี้ยงปีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดผมเริ่มปีหนึ่งห้าช่วงรุ่นเดียวกับที่ผมเลี้ยงเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาในตลาดรุ่นเดียวกันเนี่ย
คันนิ้วอ่ะพี่
คิดไม่ออกไงกูจะพูดอะไรแม่งลืมเลย
เอาเอา
ช่วงปีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดพวกเนี้ยนะระหว่างเลี้ยงอ่ะคือแม่งคุยกันศึกษากันส่งรูปให้กันแม่งศึกษากันจริงจัง
อืม
รู้ว่าศึกษา morph กันจริงจังมองจุดเด่นให้ขาดกันแบบเอาเป็นเอาตายแล้วก็มานั่ง ไอ ดี กันคือมานั่งทาย morph กันน่ะคือโอ้โหทุกคืน
สนุกอ่ะมันมันมันนะพี่มันมันนะ
ทุกคืนจริงๆนะ หนึ่งมันมันสองคือมันต้องการที่จะรู้
อืม
คือมันใฝ่รู้อ่ะใฝ่ที่จะรู้ว่าเราจะควรจะไปทางด้านไหน
อืม
ควรจะลงทุนกับอะไรในสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในช่วงที่มันบูมมาช่วงโควิดเนี่ย เม็ดเงินมันหมุนเยอะจริงแต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องความรู้ของ ของของงูบอลมากเท่าไหร่สักแต่ว่าเลี้ยง บีดทำน้ำหนักให้ได้
อ้าวก็
กูต้อง
ก็บางทีต้องบอกว่าบางคนเขาเข้ามาเขาแบบไม่มีกุนซือไงพี่เขาเข้ามาจะโดนขายฝันหรือเปล่าว่าแบบเข้ามาปุ๊บทำแบบนี้คู่นี้จับได้แต่เขาไม่รู้ว่าปัจจัยมันเยอะอะไรเงี้ย
บีดให้ได้ ก็มีการตัดสินใจเข้ามามันอาจจะต่างกันนิดหน่อย
อะไรเงี้ย อ่า
อาจจะหลายๆคนเข้ามาแบบเพราะว่ามองว่าเอ้ยตลาดตอนนั้นมันดีแล้วเห็น breeder ที่ขายกันอะไรเนี่ย
อืม แต่ไม่ได้ไปดูย้อนไปดูเบื้องหลังเลยว่ากว่าจะมันจะตรงอ่า
ว่ากูโดนอะไรมาบ้างอะไรเอาจริงนะแม่ง
อืม
ทำมาขนาดสิบปี up เนี่ยผมคิดว่าแม่งไม่ง่ายนะเว้ยกับการที่เราตั้งธงไว้ม็อบหนึ่งว่าเราต้องการไปให้ถึงม็อบเนี้ยแล้วเราจะทำให้ได้
อืม อืม อืม
ภายในระยะเวลา สองสาม ปีคือในในรอบ breed แรกอะแม่งไม่ง่ายนะให้เรามีอะไรแม่งครบหมดเลยอะ
อืม อ่า
แต่ลูกออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เท่าตัวที่เราแบบคาดหวังช่วงที่เริ่มพี่เริ่มเลี้ยงแล้วก็ที่คุยกันนะว่าทุกคืนมานั่งคุยกันโอ้มีเอาหลักๆตอนนี้ที่เห็นวนเวียนกันอยู่กับอีป่าต้นอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ทาเอาผมอย่างเงี้ยตอนคืนไม่มีอะไรอ่ะแม่งก็ส่งรูปงูกัน อ๋องเนี่ย
อืม
ไอ้ม็อบอะไรตีนู่นนี่นั่นเอ้ยใช่ป่ะคือมองกัน
ทุกนี้เป็นอย่างนี้ก็ยังมีมีไหมที่ทุกวันนี้
ตาบอด มีแต่น้อยลงเพราะว่า เพราะว่าไอ้ยีนปกติอะแต่ละคนมันก็เริ่มมองกันขาดแล้วไง
อ๋อ
อ่ามันก็เริ่มมองขาดแล้ว
ก็ต้องรอทำเนี่ยที่ออกมาเนี่ยหน้าใหม่ๆเนี่ยยีนใหม่
ใช่หน้าใหม่ๆหน้าใหม่ๆแต่ตอนนี้ยีนใหม่ๆในตลาดเองสังเกตไหมว่ามันก็ช้าลงนะ ยีนใหม่ๆที่ออกมาใหม่ๆอ่ะมันเริ่มช้าลงแม่งไอ้ช่วงบูมนี่แม่งออกมาจังนะช่วงนี้แม่งเนี่ยเอ้ยอเมริกาแม่งเก่งนะคือการตลาดเขาดีไงเขาเก็บหลังบ้านแบบเขาเก็บมิดชิดจริงๆมาถึงปั๊บแม่งตุ้มใช่ป่ะแต่ของเรานี่ไม่ได้พูพูโผโผพูโผโผ
ๆอืม อ๋อ มันทนไม่ไหวอะจ้ะพี่
ทนไม่ไหว
พออยากรู้ว่าพอลงปุ๊บคนอยากรู้ก็อินนะอ่าตามแล้วใครมีใช่ไหมใครมีมีมันต่อเนื่องเมื่อกี้ไปละเรื่องกับการตลาดไปละ
ทนไม่ไหว เออใช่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 
ที่พี่บอกไปแล้วว่ามันบูมมาก็คือสนุกสนานมันขายมัน
เยี่ยลืมเลยเนี่ยคุยเนี่ยอ๋อ
ขาย ขายมันแล้วก็
อ่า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 
ช่วงที่มันขาดไปคมมูที่เป็นการคุยที่มันเกี่ยวกับการศึกษา detail ของยีน
อืม
กลับไปมองมันว่ามันเม็ดเงินแบบธุรกิจเยอะ
อุ้ยตอนอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นที่คนซื้องูกับเรานะ ในในช่วงที่แม่งพีคๆอ่ะคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็ โคตรถามเลยนะไอ้พี่ยินนี้ดูยังไง
โคตรสนุกนะพี่นะมันแบบสนุกมากใช่ไหม
แม่งสนุกสนุกไม่ใช่ว่าเราอยากจะขายอย่างเดียวนะเว้ยคือขายแล้วก็มีแบบ
ลองมาลองมาดูไม่ว่าจะเป็นฟาร์มไหนที่เขาแบบว่าเนี่ยเขาไม่เน้นขาอย่างเดียวบางทียืนจนปวดขา
ปฏิสัมพันธ์ เออใช่
ไปกว่าซื้องูตัวหนึ่งไปแต่ละบ้านที่เราสนใจจริงอ่ะเราไปแล้วเราอาจจะไม่ได้ตัวนั้นก็ได้นะเวลาเราคุยกับพี่เรื่องไปอ่ะ
จริงจริง
อย่างอ่ะพี่เป้ไงพี่ปื้มเงี้ยโคตรเมื่อยอ่ะแต่ก่อนอ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แนะนำแบบหยิบ
คือรอใช่ไหมเขายังไม่มารับ
ไม่หยิบหยิบมาให้ดูเลยแบบพี่เป้อ่ะแบบไม่ได้แบบให้ดูว่าเออมันอะไรที่ดีที่สุดจริงๆแบบ
ใช่ เออ
กลายว่าเราที่จะเอาตัวเนี้ย
เออ
เปลี่ยนแนวไปเลยอะเหมือนเออไปพักไม่ใช่เอาแต่อีกแบบนึงอะโอ้แบบเมื่อยมากนะกว่าจะซื้องูแต่ก่อน
ใช่ใช่ไม่เอาเลย เออเออเออ เขาเรียกว่าป้ายยาเขาเรียกว่าป้ายยา
เออกว่าจะซื้องูแต่ก่อนอะตัวหนึ่งได้น่ะโคตรเมื่อยเลยนะ
แล้วไม่ไม่จบที่ตัวหนึ่งไง
เออแล้วก็เดินหยิบมานู่นเนี่ยปั๊บปั๊บเขา
ไม่จบที่ตัวหนึ่ง
present แบบแต่ละยีนมันดียังไงแบบเอาไปต่อยอดยังไงเลยอะไม่ได้ว่าปุ๊บจิ้มปุ๊บกลับ
อืม อืมอืม
มันแบบโหโคตรเมื่อยนะแต่ก่อนอะผมโคตรปวดเท้าเลย
ใช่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 
<laughs> เวลาไปดูหรือว่าว่าที่ไหนก็แล้วแต่โอ้โห present สิ่งที่ดีที่สุดจริงไม่ได้ว่าจะแบบขายแค่ตัวนั้นบางทีตัวนั้นอาจจะแพงกว่าอีกตัวหนึ่งที่เราเอาอาจจะถูกกว่าแต่มันโดนใจแล้วแบบมันไปต่อกับเราได้อะ
ใช่ คือ อย่างของพี่เองใช่ป่ะเวลาสมมติมีลูกค้ามาอย่างเงี้ย หนึ่ง เราก็ต้องพยายามมองเขาระดับหนึ่งให้ออกว่าเขาชอบประมาณไหน
แบบไหนใช่ไหม
โดยการที่เราก็ยิงคำถามไป
บางคนมาดำจ๋า
เพราะบางคนเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้เสร็จแล้วเขาอยากเริ่มแบบนี้ก็ไม่ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะยิงไปจนจนพอเรารู้ระดับหนึ่งว่าเขาน่าจะประมาณนี้นะ เราก็จะหาลูกงูของเรา
อืม
offer เขาดูไอ้ชอบงี้งี้ไหม
เพราะว่าเขา ชอบปุ๊บทำปุ๊บมันถูกใจเขาอีกอนาคตใช่ไหมมันมั่นมีความสุขอย่างนี้ใช่ไหม
มันใช ใช่ ชอบนะ เวลาลูกค้ามาแล้วเป็นลูกค้าที่ประเภทแบบ
อืม
ถามเยอะๆ ถามเพราะว่าไม่รู้ อยากเอาไปเลี้ยงเป็นเพชร
อืม
ชอบมากเลยอะลูกค้าที่มาแล้วอยากให้เลี้ยงเป็นเพชรอะเรา มีความรู้สึกว่า เขาชอบจริงๆไงและ
อืม
อันเนี้ยคือจะเป็นสัตว์ตัวหนึ่งนะ อาจจะเป็นตัวแรกหรือไม่ตัวแรกหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่าแม่งต้องดูแลไอ้ไอ้งูตัวเนี้ย
มันมั่นใจว่าเขาว่าใส่ใจเต็มที่แล้วเขาจะดูอนาคตได้ยาวใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วเขาก็จะต้อง happy กับมันอ่ะ
อ่าแบบเปิดมา
เออ คุยไปดิคุยยาวเลย
แบบเปิดมาเปิดดูทุกวันอะได้เล่นทุกวันอะไรเงี้ยเออแบบเนี้ย
ใช่ ไม่พวกเนี้ยจะขายไม่ง่ายแล้วเราจะ คือจริงๆเอาตรงๆคือไม่ target ของเราอยู่แล้วอ่ะเพราะว่า target เราคือเราต้องการขาย เราต้องมีธงของเราอยู่แล้วปีเนี้ย ผมจะทำตัวนี้ตัวนี้มานะ ขายใครสนใจใครสนใจใครสนใจ แต่พวกมือใหม่ๆเข้ามาพวกเนี้ยเขาก็จะมีเลเวลของเขา
อ๋อเขาจะไม่สนใจไอ้พวกแบบต่อยอดอะ
ไฮไฮเนี่ยเขาจะไว้ก่อนแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราสบายใจที่เราได้
มันจะเออ อืม ได้นำเสนออะ
เหมือนกับ เออเหมือนกับสื่อสารกับเขา
นำเสนอความคิด เหมือนได้ย้อนกลับไปสมัยอันนี้นะพี่ใช่ไหมเหมือนมีคนมาคุยเออมันก็เลยแบบมีความสุขทั้งเขาและเราเขาก็สุขด้วยที่ว่าเอ้ยเออพี่เป้แบบไม่ได้ขายอย่างเดียวเลยนำเราแบบจึ๊บจบเลยอะไรเงี้ยอืม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ ใช่ จริงจริงจริง แม่งเรื่องจริงนะ คือต้องให้หลาย ๆ คนพวก breeder เก่าเนี่ยลองย้อนกลับไปอะว่า ถ้าสำหรับคนที่ชอบงูบอลจริง ๆ นะ ว่า ภาพแรกหรือว่างูตัวแรกที่คุณชอบหรือว่าเอาเข้ามาเลี้ยงเนี่ยยังจำกันได้อยู่ไหมว่ามันเป็นยังไง
อืม
อืม
feel นะพี่นะหรือ feel ขายงูตัวแรกอ่ะ
ใช่ ขายงูตัวแรก
โอ้โหไง
เอางูตัวแรกเข้ามาเลี้ยง
อืม
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ทุกคนมีเชื้อแล้วแหละแต่แค่
อืม เอช ไอ วี
ไม่ใช่เชื้อในการทำแต่แค่แบบเติมไฟไปหน่อยเอออย่าเพิ่งหมดว่าอย่าไปอิงกับว่าคนนู้นคนนี้ตลาดจะเป็นยังไง
แม่งเรื่องจริงนะ เลี้ยงงูอย่างที่บอกไปไม่เหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวปฏิสัมพันธ์เขาพูดง่ายคือเขาไม่มา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาเล่นกับเราคอเคลียร์
ไม่มาคอเคลียร์ไม่มา
ไม่มา support เอาใจเราอะไรเงี้ย
ไม่มี เพราะฉะนั้นถ้า อยู่ยังคุยกับคนอื่นไม่ได้ด้วยเนี่ยไม่มีเพื่อนรอบตัวเนี่ย
อืม
โอ้แม่งหลอนนะ
ใช่ ใช่มันแบบคน
คุยกับงูก็ไม่รู้เรื่องไม่มีคนคุยด้วย
ย้อนแบบย้อนกลับไปแบบอย่าไปอย่าไปอิงตามแบบอย่าไปดูโซเชียลเยอะอะ ย้อนไปวันแรกว่าเราเลี้ยงงูเพราะอะไรพี่เดียวา
โอ้โหอันนั้นน่ะ
เราเลี้ยงอ่าอันเนี้ยคือ
ถ้าคิดออกอ่ะ
อ่าจุดเริ่มต้นของเราว่าเราเราเริ่มเพราะอะไรอะพี่นะไอ้ที่เหลือมันก็แค่
อืม
ปัจจัยยิบย่อยอ่ะมันทำให้เราไปต่อแล้วเลี้ยงได้อย่างมีความสุขอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมพี่อ่าแต่พอไปต่อเลยปีสองสี่แล้ว
สองสี่เนี่ยจากปื๊ดนิดนึงเนี่ยแม่งกระชากมันมีช่วงกระชาก ไอ้เหี้ยใครแม่งกระชากอยู่ก็ไม่รู้
เพราะว่าเพราะว่าต้องบอกก่อน breeder ในปีที่ก่อนที่เราซื้อเราอ่ะเขาก็เริ่มมาเป็นเอ้ยจากคนซื้ออ่ะก็เริ่มมาเป็น breeder มันก็เลยแบบเริ่มเยอะขึ้น
อันเนี้ยคือจุดจุดหนึ่งที่ทำจะคือไม่ผิดนะไม่มีอะไรผิดวันนี้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก
ใช่
เล่าสู่กันฟัง
อ่า
จุดหนึ่งที่ เรามีวันนี้คือทุกคนที่มาเลี้ยงงูบอล ตั้งธงตั้งแต่ต้นในการ ซื้องูตัวแรกเพื่อที่จะเป็น breeder
อ่า
ไม่ใช่เพื่อที่จะ ซื้องูมาเป็นเพชร
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีสักไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น keeper นอกนั้นคือตั้งธงว่าเป็น breeder ทั้งหมด
อืมแต่ถ้าไม่ตั้งธงสุดท้ายมันก็อยากจะ ลองสักแม่หนึ่งนะพี่นะบางสุดท้ายก็
ต่างนะ
ไม่อ่ะพี่
ถ้าเกิดว่าเราตั้งธงเป็น breeder เอ่อ เราจะวิ่งไปหาแค่ morph งูที่เราต้องการ ที่จะ breed เราจะไม่หาใส่ใจระหว่างทางคือถ้าเกิดมีงบหน่อยกูซื้องูใหญ่มาเลยผสมในปีนั้นเลยแต่ว่าสิ่งที่เขาจะขาดไปเนี่ยคือขาดความสุขระหว่างทางในการเลี้ยงตอนเล็กๆตึ๊ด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 ขาดประสบการณ์ขาดปัญหาขาด
อืม อืม
ทุกอย่างขาดทั้งความทุกข์ความสุขความเหี้ยหาอะไรในช่วงระหว่างทาง
อืม
อ่า
อ๋ออรรถรสในการเลี้ยงมันหายไป
อรรถรสไม่มีมีแค่ สิ้นปีต้องบีดให้ได้
ต้องขายต้องบีดให้ได้ต้องทำเพื่อขายเพื่อคืนทุน
อืมทำมาเพื่อขายใช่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 อันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่ผมคาดหวังแต่ก็ไม่รู้มันจะง่ายหรือยากอะไรนะ
อืม เอาละครับมาเริ่มนะครับจะคาดหวังเอาปีนี้เลยข้ามสคริปต์เลยปุ๊บคาดหวังในปีนี้
เรามาเลี้ยงงูบอลให้เป็นเพชรกันเถอะครับ
เป็นเพชรใช่ไหม
ใช่
ปีนี้นะคือปียี่สิบห้านี้
ใช่ครับเรามาเลี้ยงงูบอลให้เป็นเพชรกันคือ ผมเดาใจนะเพื่อนๆในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาที่เพิ่งเข้ามาเลี้ยงในช่วง สองสาม ปีหรือ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย จะเน้นแค่ว่ากูต้องมี แม่งูพร้อมผสมไม่ต่ำกว่าสองร้อยแม่นู่นนี่นั่นฟาร์มทุกฟาร์มที่เข้ามาคือต้อง think big think big think big
โคตร โคตร เหนื่อยโคตรเหนื่อย
สองร้อย สามร้อยอุ้ยสองร้อยนี่เป็นเรื่องปกติแล้วช่วงนั้นตัวตัวตัวพี่เองก็เถอะ
ไม่ผมอะตอนแรกผมก็อยากมีงูเยอะนะพอไปดูฟาร์มดูเนี้ย พอไปมันมันเหนื่อยอะพี่มันแบบ มันแบบมันเหนื่อยจริงนะถ้าคนคิดแบบแบบเหนื่อยมันเหนื่อยจริงอะ
ยิ่งถ้าคุณเป็นคน ละเอียดเยอะ แม่งยิ่งโคตรเหนื่อย
เออเหนื่อยจริง
แม่งเหนื่อยจริง
ปัจจัยเยอะเลยนะตอนแรกแบบ
คือเลี้ยงเลี้ยงให้ดีอ่ะแม่งเหนื่อย บอกได้เลย
งูแบบ เหนื่อยมากจากจากแต่ก่อนจำนวนน้อยๆแล้วก็ใส่ใจเต็มที่อย่างที่พอถึงเวลามันเยอะเยอะขึ้นหูมันแบบมันทำแบบนั้นมันเหนื่อยจริง
ด้วยจำนวน อืม เท่าตั้งแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมา กับตัวเลขที่พี่คิดว่ามันเหมาะสมกับคนหนึ่งคน เลี้ยงแบบดูแลเอาใจใส่เต็มที่นะ คือเรานับเป็นแค่แม่นะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแม่
หนึ่งร้อยแม่สำหรับฟาร์มเลยมองเป็นคน keeper หรือว่า
หนึ่งร้อยแม่เป็นฟาร์มยัง
โอ้ยเป็นแล้วแหละ
ไม่เกินหนึ่งร้อยแม่
สำหรับฟาร์มเหรอ
ก็เนี่ยยูยูจะคิดว่าหนึ่งร้อยแม่ยูเป็นฟาร์มหรือยูเป็น keeper ก็แล้วแต่ แต่หนึ่งร้อยแม่เนี่ยมันเป็นจุดที่เราทำได้ดูแลแบบเต็มที่
ทำไหว อ๋อที่พี่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งร้อย
ใช่หนึ่งร้อยแม่หมายหมายถึง you ต้องมีในในที่เลี้ยงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวใช่ไหมหนึ่งร้อยแม่หมายความว่าตัวผู้ก็ต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบอยู่เลยใช่ไหม
อืม
total ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่เกินสองร้อยอ่ะเอาง่ายๆสำหรับคนที่มากกว่า
ได้ไม่เกินสองร้อยยังพอไหว
อืม นี่คือ
เพราะมันไม่จบแค่นี้ you ยังมีลูกงูถูกไหมอืมอันนี้คือแรงแรงที่
อ่าใช่
ทำพอไหวอยู่ พี่เปลี่ยนมาที่นี่ก็ไม่ได้เพิ่มไป มากกว่าที่คอนโดนะ
ว่าการทำของแต่ละปีของพี่อ่ะพี่เป้มองยังไงในการที่จะทำอ่ะว่าแบบ มันจะมา
มันจะมาหรือเปล่า
หรือไม่สนใจคือทำแบบที่มีแล้วมัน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 
คืออย่างที่บอก คุยตั้งแต่ต้นไงปีหนึ่งห้าเริ่มเลี้ยงใช่ป่ะ
อ่า
ช่วงบีดปีแรกเนี่ยเราฟุกว่าเราจับทางถูกกับตลาดพอดี หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็พยายามศึกษาตลาดว่า เอ่อ อย่างเช่นเราก็คือกับฟาร์มต่างประเทศอ่ะ คืองูบอลมันอิงกับอเมริกาอยู่แล้ว
ไม่แต่แต่แต่ช่วงแต่ช่วงนั้นมันโอเคไงพี่แต่ช่วงนี้มัน ด้วยด้วยสภาพแบบเรามองแบบเป็นธุรกิจเหมือนเศรษฐกิจหรือว่า
แย่ลง
ใช่แล้วพี่อยากรู้ว่าผมอยากรู้ว่าพี่แบบในการมองในการ reference ว่าจะเอาทำอ่ะ
อืม
ปุ๊บเข้ามาจะมองยังไงเพื่อแบบทำปุ๊บ
เฮ้ย ความลับเลยเหี้ย
เติมไฟหน่อยเผื่อเขาอยากทำแบบเอ้ยผมต้องทำยังไงไม่ต้องบอกม็อบก็ได้อะบอกเอ้ยคิดยังไงในการเอาเข้ามา
เฮ้ย ความลับเลยนะ
เพราะพี่เติมตลอดอยู่แล้ว
ชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำแล้วขายได้แบบ
แบบผมครับคุณแบบผม
ไม่ได้ดีพี่
รอหน่อยดีรอทัวร์เรามาหน่อย
อย่าถ้า <laughs> ถ้าคิดว่าทำแล้วเนี่ยอยากจะขายได้
แบบผมครับ อยาก ประสบความสำเร็จแบบผมพี่พูดอย่างนี้เลย
คือในคลัชหนึ่งเนี่ย
พูดแต่กล้องพูดแต่กล้อง
ในคลัชหนึ่งเนี่ย เราก็เลือกเก็บไว้นะครับ ที่เหลือเราขายได้หมด
แล้วจะรู้
นะครับ ทำอะไรทำยังไง คือแนะนำตีเฮดให้เยอะๆ ไม่ต้อง visual เพราะว่าพอแปลงเป็น visual แล้วราคามันจะ
โดดไป
โดดไปเยอะ อาจจะ visual หนึ่งห้อยสอง visual หนึ่งห้อยสาม
อืม
เข้าใจป่ะ visual visual หนึ่งห้อย double het
แต่และสำหรับคนที่เขาแบบไม่ได้มีไม่สนใจ recessive เลยพี่ ในแบบมุมมองที่เขาแบบอยากจะทำแบบในปีนี้ที่มามองในการ ตลาดของเขาอะ
ถ้าเกิดคนไม่สนใจ recessive เลยแสดงว่าเขายังเป็น keeper อยู่
เน้นตัวสวยอะพี่
ถูกไหม
อืม
อ่ะเราเราเราพูดตามหลักความจริงณวันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เลี้ยงงู คนที่ breed งูยังไม่สนใจ recessive แสดงว่า vision เขายังเป็น keeper อยู่เพราะฉะนั้นโอเค คือถ้าเกิดว่าเขาเป็น breeder ปุ๊บเขาต้องอิงตลาด เขาก็ต้องกระโดดไป
อืม
recessive แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ดิวถามว่าคนที่ breed เขาไม่สนใจ recessive เพราะฉะนั้นเขายังเป็น keeper โอเคมาก พี่ชอบคือ เน้นทำงูสวยไปเลย
อืม
you คิดว่าคือก็ศึกษาก่อนอะ ใน morph market หรือว่าในเขาเรียกว่าอะไรที่เขาไป search morph อะเราก็ไปดูเลยเรามีอะไหล่อะไรบ้างครับแล้วก็เอาอะไหล่ที่เรามีอะใส่ไปมั่วแล้วก็ไปดูหน้าตาว่าออกมาเป็นยังไง
อ่า อืมแต่มัน
แล้วก็เน้นทำไปเลยคือ
แต่มันก็ยากตรงที่ทำสวยจริงมันไม่ได้ออกมาสวยทุกตัวไงพี่งูมันม็อบเดียวกันยีนเดียวกันแต่มันมันก็เลย
ใช่ใช่อันอันนั้นดวง
อ๋อก็จะกลายว่าอ่าติดมือหน่อยก็เน้น
อืม งูงู morph เดียวกันแต่หน้าตาสวยไม่เหมือนกันอันนี้เรื่องเกรดงูอย่างที่เมื่อกี้เราคุยไปตั้งแต่ต้นใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่า
อ่าก็เป็นเขาก็เป็นของ keeper ไงพี่
ในคลาสหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการอันนั้นคือดวง
อืม
ถ้าอยู่ดวงดีอยู่อาจจะคิดเยอะก็ได้
อ่า
อืม
ก็คือ keeper ก็สามารถทำได้นะครับก็คือก็
keeper ทำได้ถ้าเกิด you เป็น keeper แสดงว่า you ไม่ได้เน้นว่า you จะต้อง make margin
อ่าไม่สนใจตลาด
สนใจนิดนึงอาจจะเป็นค่าหนูค่าอะไรต่ออะไรใช่ป่ะทำได้ครับผมการันตีว่างูบอลข้อดีของแม่งอย่างหนึ่งคือยังไงคุณก็ปล่อยได้
อ่า อ่า
เพียงแต่ว่าคุณจะปล่อยในราคาไหนอันเนี้ยขึ้นอยู่กับกึ่นคุณเองละ
แล้วก็ยิ่งสวยอะยังไงงูสวย
งูสวยงูบอลสวยขายได้แน่นอน
แน่นอนคำนี้ใช้ได้ทุกตลอดทุกปีนะพี่นะ
มันขายได้จริงๆเออใครขายไม่ได้เอามาเดี๋ยวขายให้ดู
อ่า นี
เนี่ยกูโดนแล้วเนี่ยคลิปนี้ไอ้
่ เพราะว่าอะไรนะเพราะว่า
กูขายได้อะ
นี่ ไม่ตัดนะครับขายได้
ไม่เหลือ
เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าแล้วก็
เดี๋ยวว่าจะลงประมูลต่อนะ
ใครอยากได้งูดีๆนะครับมาประมูลกับพี่เป้ตอนนี้เขาลงงูเกรดดี
ไม่ไม่ ประมูลนะไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ค่อยมี
ช่วงนี้ผมบอกเลยนะว่าน่าเก็บไปทุกคลิปนะที่บอกมา ปีเนี่ยสองสี่สองห้าเนี่ย โหอยากให้ย้อนไปปีสองศูนย์ที่ผมเริ่มเก็บจริงคุณหาราคาแบบเนี้ย
โอ้โห
ไม่ได้แน่นอนใครที่ต้องการเปลี่ยนหน้าหรือยังไม่มี recessive นะครับหรือต้องเดี๋ยวนี้เพราะว่างูประมูลอ่ะโหแบบ
ถ้าเกิดว่าคุณเริ่ม
บอกก่อนงูประมูลที่คนคิดว่าบ้านนั้นแบบคัดทิ้งนะไม่ใช่นะแบบว่าแบบไม่ได้แบบงูที่เขาไม่ต้องการจริงๆมันคือมันมันก็มันสวยอ่ะไม่ได้คัดทิ้งนะ
มัน มันมันมันไม่ใช่งูกระทิงครับ
เออมันคือแบบ
แต่เป็นงูที่จำใจที่จะต้องเอามาให้พวกคุณเอาไปเลี้ยงกัน
มัน
แต่ว่าข้อดีของมันคือแม่ง morph แรงๆในราคาขนาดนี้
คุณจะหาไม่เจอนะเมื่อแต่ก่อนอ่ะตอนนี้คือแต่ละบ้านอ่ะคุณสามารถเก็บได้เลยไม่ได้เป็นงูคัดทิ้งบางทีงูสวยด้วย
คุณเก็บไปเถอะ เก็บไปเถอะ งูยีนดีๆใช่
อาจจะว่างูดีๆที่แบ่งปันนี่
งูยีนดีๆที่แบ่งปัน
ครับ อ่าคุณ
โอเคเรื่องเรื่องเกรดเรื่องเรื่องเรื่องเกรดของยีนแต่ละยีน ใน ในกลุ่มของการประมูลเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าถ้ามันสวยจริงอันนี้พูดพูดได้นะไม่ไม่โม้เลยนะ
อืม
ไม่ปิดคือถ้าแม่งสวยจริงผมก็ไม่เอามาประมูลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในคลาสหนึ่งผมมีอยู่สามตัวผมเลือกตัวหนึ่งเก็บอีกสองตัวใน
อืม
morph เป็น morph เดียวกันมันก็เป็นตัวที่สวยน้อยกว่า
มันสวยแต่แค่ลองจากตัวท็อป
เป็น combo เดียวกัน
อ่าแต่แค่แบบ
อ่าแต่ว่ามันเป็นยีนที่ ที่คุณสามารถเก็บได้เอาง่ายๆนะสำหรับคนที่รักในงูบอลและต้องการที่จะพัฒนาต่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าในปีหน้าเรามีเราเราต้องมีโปรเจกต์สำหรับปีหน้าถ้าเกิดเรายังเป็นอย่างนี้แสดงว่าเรายังอยู่ในวงการนี้
อืมอ่า
ได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโปรเจกต์ในปีหน้าถามถามตัวเองอ่ะปีหน้ากูทำอะไรเชี่ยทำอะไรวะโอ้แม่งหน้าเดิมของปีนี้เลยอันนะ
อ่า ทำต่อเลยพี่จะพักสมมติถ้าเป็นพี่อะ
อะไรนะ
จะทำต่อเลยพักสมมติถ้าทำแบบปีที่แล้วกับปีนี้มันหน้าเดิมแล้วพี่จะจะจิ้มต่อไหมหรือว่าจะจะแบบจะพักรอ มีโปรเจกต์ได้
มันพักไม่ได้ดิมันก็ต้องทำแต่ว่าพูดถึงถ้าจะจะเอาให้อยู่รอดในวงการอันนี้อันนี้พูดถึงไม่ได้เป็น keeper แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
คือแม่งต้องพัฒนาตลอดเวลา
อันนี้มุมมองมุมมองแบบ breeder ที่แบบว่า
อันนี้เรื่องจริงไม่ให้มุมมองคืออยู่ต้อง
เออ <laughs> ไม่ใช่มุมมองแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งเรื่องจริงอ่ะมันต้องพัฒนาอยู่ตามไม่อยู่อยู่
อ่า
skip ปีหนึ่งในการที่จะ
หูหายไปเลยเนาะ
เก็บเนี่ย อยู่หายอยู่เสียเวลาไปไม่ต่ำกว่าสองปี
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้น พี่ก็ยังเก็บอยู่ตลอดนะ
เลือกคัดเข้าตลอดเลยพี่เนาะ
โอ้เรายิ่งยิ่งยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็ยิ่งเลือกคัดมากขึ้น
ใช่
มากขึ้นเรื่อยๆเลือกเก็บของที่แม่งแบบต้องใช่จริงๆ
เพราะไม่งั้น เพราะถ้าเป็นไอ้แค่คลิปก่อนนะถ้าทันนะพี่เป้เขาจะบอกว่าเขาจะก้าวก่อนหนึ่งหนึ่งเก้าเสมอจะเหมือนแบบ
ต้องใช่ใช่
จะก้าวก่อนหนึ่งเก้าเสมอจะแบบไม่แบบมารอให้มันมาแล้วค่อยค่อยซื้อก็คือจะมองว่าอันไหนที่เรายังพี่เป้ยังไม่มีอ่ะเป้เขาเติมเลย
ใช่ เราลงทุนเหมือนกับว่าจะสูงนะแต่ถึงเวลาแล้วเรามีในขณะที่คนอื่นไม่มี
อืม
ยังไงเราก็กวาด
อ่าเออจริงเพราะว่าแบบเหมือนเก้าหนึ่งเก้าเรามองว่าอ่ะเนี่ยพอเห็นว่าอ่ะปีนี้ อันนี้มาแต่พี่เป้มีก่อนแล้ว
อืม
คือคนก็ได้ซื้อ
อืม
สุดท้ายคนมาซื้อพี่เป้ไปก็พี่เป้ก็ไปอีกขาหนึ่งแล้ว
ใครเอาอะไรมูลซุนปีนี้นะครับ
ในปีหน้าในปีเนี้ยพี่ว่าอะไรจะมาดีกว่ามันในมุมมองของพี่เป้ดีกว่าไอ้เรื่อง
ในปีสองห้านี่เหรอ
ใช่
อะไรจะมา
ใช่ หรือมองไปสองหกก็ได้อะถ้าเก็บปีเนี้ย ควรจะเก็บอะไรดีอ่าในมุมมองพี่เป้นะในปีลูกงูปีสองห้าเนี่ยควรเก็บอะไรดี
แปลกๆอะครับแปลกๆที่ในตลาดยังไม่ค่อยมี
แบบแบบต้องเป็น double ไหมหรือเป็นขาเดียวเลย
แปลกๆขาเดียวก็ได้แปลกๆยิ่งทุนมีทุนหน่อยก็ double ไปเลย อ่ะพูดง่ายๆ ถ้าเกิดพี่พูดถึง clown เกลอปะ
เยอะเยอะ
พาย
เยอะ
ดี จี
ก็มีบ้าง
อ่าเริ่มเริ่มก็พอรู้ว่าขั้นขั้นของมันใช่ไหมซีบ้า
อ่า โอ้โหแทบหาน้อยเลย
เพน
แทบจะยากเลยเนี่ย
มูลซูน
น้อยมาก น้อยเลยอะในไทยที่ถืออะ
เออ เออนั่นแหละเราก็เลือกเก็บที่คนมันถือน้อยๆอะครับมันทุกอย่างมันก็ depend on budget เราอะ
อ่า
ถ้าเกิดว่า คือพี่เป็นคนที่ลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าให้พี่มี budget ก้อนหนึ่งแค่เนี้ย พี่จะไม่เลือกกระจายไปซื้อสิบตัว พี่อาจจะตุ้มไปในตัวหรือสองตัวเลยกับ budget ที่เรามี
เพื่อระยะยาวใช่ไหมพี่
เพื่อเราจะได้เป็นหนึ่ง
แล้วก็ในระยะยาวช่วงนั้นที่แบบมันก็จะแบบถ้าแปลกก็ถึงเราอะ
เราได้เร็วกว่าคนอื่นอะเออเราได้เร็วกว่าคนอื่นประมาณนั้น
อ่า ก็คือใช้เงินซื้อเวลา
ใช้เงินซื้อเวลาแต่ต้องฉลาดในการเลือก
อ่านี่ครับถูกต้องก็คือพี่เป้เขาศึกษาเลยว่าอะไรที่ยังไม่มีในตลาดตอนนี้เพราะว่าแบบพี่เป้ก็คือรู้แล้วตอนนี้อะไรที่มีน้อยอ่ะ
ถูกปะ อืม อืม
พี่ก็ทำตรงนั้นเลย
อืมอืม
ส่วนอะไรที่ยังมีมีเยอะหรือมันอาจจะยังไม่เยอะมากก็ยังมีอยู่เพื่อแบบไปเติมสำหรับบ้านที่ที่คนต้องการ
มีครับ พี่พี่ยังไงพี่ก็คิดว่างูบอลมันไม่ตาย
อ่า
เพราะเราดูแลดีมันไม่ป่วยไม่อะไรมันก็ไม่ตาย
ไม่ใช่อยู่
ตลาดงูบอล
อยู่ที่เราจะพลิกแพลงยังไง
ตลาดงูบอลไม่ตาย
อยู่ที่เราจะเห็นโอกาสและพลิกแพลงยังไงสำหรับเรา
อืม
เราไปตามกระแส หรือเราจะมีจุดหลักของเราแล้วก็พลิกเอา
อืม ใช่
เพื่อโดดลงไปในช่วงที่มีกระแสพอดีอย่างเงี้ย
ถ้าเราเลี้ยงเป็น keeper you เลี้ยงไปเลย อยากทำแบบไหนก็ทำตามจินตนาการของตัวเองถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า
อ่า อ่า
you เลี้ยงเป็น breeder นั่นคือ you คิดว่างูบอลการ breed งูบอลการเลี้ยงงูบอลเป็นธุรกิจแล้ว
อืม
การทำธุรกิจทุกอย่างมันต้องมีการวางแผน
การมองต้องเปลี่ยนแล้ว
โอ้คนละโลก
สุดท้ายเป้าเป้าหมายที่เราเคยตั้งไว้ มันก็ต้องมีต้องเปลี่ยนแล้ว
อ่ามันก็จะมีทั้ง success ทั้ง
ใช่สุดท้ายเป้าหมายเราตั้งปุ๊บแต่ปัจจุบันมันเป็นอย่างเงี้ยปัจจุบันอนาคตเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ไหวไม่ อ่ามัน
มันก็ต้องเราก็ต้องเปลี่ยนไป
อื มันต้องมีแผนสำรอง
รู้ว่าทุกคนแบบ แบบตั้งเป้าหมายแหละแต่บางทีเป้าหมายที่เราทำมันมันเปลี่ยนมันมันปรับเปลี่ยนต้องปรับเปลี่ยนอะถ้าเราทำตามเป้าหมายจริงแต่เราทำมันขายไม่ได้
อืม ใช่ใช่ใช่
หรือทำมาประสบความสำเร็จในการโอเค
ใช่
คุณเก็บเฮ้ยเราทำได้แล้วอย่างนี้ก็โอเคสำหรับเราไงแต่ถ้าช่วงนั้นถ้าคุณไม่สนใจตลาดเลยก็ไม่เป็นไรก็ทำตามเป้าหมายเราได้เลยเย้
อืมถูกถูก
ได้มาแล้วเว้ยตลาดตอนนี้เป็นอะไรก็ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้า
ถูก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 เพราะฉะนั้นมีสองอย่างดีดีที่สุดคือมีสองอย่าง ชุดหนึ่งทำตามที่กูอยากทำ
อ่า
กับอีกชุดหนึ่งทำตลาด
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าอิงแบบยึดมั่นเลยว่ากูทำอยากทำอ่ะแต่คุณก็ต้องเข้าใจ
ที่พี่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ประมาณนั้น มันก็มีคนนะที่เป็นแบบเนี้ย รู้จักด้วยแต่เราเราพูดชื่อไม่ได้ก็กูอยากทำอย่างนี้แล้วกูก็ทำอย่างนี้อย่างเดียวด้วย
แล้วแล้วถึงเวลาปุ๊บคุณก็จะมาโวยวายไม่ได้เพราะว่าตลาดมันไม่ได้
อ่า
มารองรับคุณอะ
แต่ก็มีโวยวาย
ตลาดบางทีคุณก็ต้องใจโลกอะโลกหมุนรอบตัวมันเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางจักรวาลอะพี่ง่ายๆ
อืมอืมอืม
มึงก็ต้องทำใจอะมึงทำได้ตามหวังมึงในปีนี้เอ้ยคุณทำได้ตามหวังคุณในปีนี้แต่ตลาดเขาไม่ได้ไป
อืม ใช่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  ใช่ใช่ ตามมึงตลอดนี่
เอียงไปทางคุณคุณก็ต้องเข้าใจ
อื มใช่
คุณก็ต้องยอมรับผลในตรงนี้
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบที่ดิวพูดมามันก็คือหน้างูเราก็ต้องมีเยอะพอสมควร
อ่า อืมระยะเวลาอีก สองปีสามปีข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงในของโอโดพี่สมมติคนแบบติดตามอยู่เงี้ย มองดีกว่ามันในมุมมองของพี่ว่าโอโดของพี่ในรูปแบบอีกสองปีสามปีข้างหน้า
พี่ก็ยังทำตามทำตามความต้องการของตัวเองไปเรื่อยๆนะ ก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆคือพี่จะต้องเห็นงูของที่เราทำเนี่ยทุกปีพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่า
อืม
ซ้ำหน้าเดิมซ้ำหน้าเดิมตลอดคืออย่างก็วนมาเหมือนเดิมอ่ะคือเราต้องมีโปรเจกต์ในปีหน้าและปีถัดไป
อืม
เรื่อยๆอืม
อื มโอเคงั้นน่ะ
ตลอดตลอดตลอด
น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วว่าอัพ patch ว่าเป็นยังไงบ้าง
ถึงสิบนาทีไหม
ทะลุโลกอะอัพ patch ตรงนี้ก็คือแบบได้แบบให้รู้ว่าเออเป็นยังไง
อัพแพดแปลว่าอะไร
ก็อัพ patch กับปีที่แล้วไงที่ถ่ายก่อนนั้นนั้นปีเป็นยังไงแนวคิดเป็นยังไงพอตอนนี้หลังจาก
อ๋อแต่ปีที่แล้วแม่งไม่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ผ่านก็อัพไปเลยไงก็อัพผ่านจากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ถ่ายมาถึงช่วงเนี้ยเออมีการปรับเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยววันนี้พามาดูคอนโดที่เคยไปที่นั่งอุดอู้อยู่ในซอกโบโดทง
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่า อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นรูปให้ดูด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวคือเป็นเป็นเป็นซอกส่วนผมจะนั่งที่นั่ง
ขึ้นขึ้นรูป เฮ้ยแต่ซอกนั้นน่ะมันเป็น
ไม่ได้ว่า
ซอก
ซอก
ซอกแห่งความสำเร็จของพี่เลยนะเว้ย
คอนโดที่ทุกคนต้องรออยู่ข้างล่าง
เออ
แล้วเราก็จะมาดูว่า
ใครจะมาก็ต้องรอกูนั้น
ว่าหลังจากตอนนั้นตอนนี้ปรับเปลี่ยนรูปแบบฟาร์มของพี่เป้เป็นไงเดี๋ยวพาทัวร์แล้วก็เดี๋ยวมาดูงูตัวเก็บแต่โปรเจกต์งานดูได้ไหมหรือว่ายัง
มันต้องบอกก่อนว่าพวกพ่อแม่พันธุ์หลักๆปีนี้ยังผสมอยู่ที่นู่นอยู่
อ่า
นะครับตอนนี้มาดูงูก็จะเป็นลูกงูดูลูกงู
ดูลูกงูดีกว่า ที่ทุกคนอาจจะพี่เป้แบบเก็บดีกว่าในปียี่สิบสี่เป็นแค่ปียี่สิบสี่ใช่ไหม
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่
เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าบางยีนที่คุณคิดว่ามันไม่ work เนี่ยมันต้องจับคู่แล้วมันจะ work แค่ไหน
ใช
มันจะทีเด็ดแค่ไหน
่ spider เข้ากับอะไรน้ำลายเข้ากับอะไรแล้วดี
แขนผมเปื่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
จะเป็นตุ๊กแกนะครับเป็นพวก
อ่าเลี้ยงเป็น แอล พี จี พวก Fat Tail ไปแล้วอะไรอะไรไม่ใช่
fat tail <laughs> นี่เป็นโซนลูกง
นี่คูรับทุกคนที่รอมาทั้งคลิปตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
โซนลูกงูของเรานะครับ
คุณจะได้ดู ลูกงูของพี่เป้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ